ถ้าเกิดได้พี่มาร์คก็คือฉันจะได้ไปถ่ายรูป1 ต่อ 1กับพี่มาร์คบัตร VIP มาเลย มาเลยค่ะพี่มาร์คค่ะ มาเลย มา มา พี่จินยองเมื่อวานเราเพิ่งเจอกันนะคะ เมื่อวานเราเพิ่งเจอกัน พี่จินยองกำลังจะเข้ากรมยังไงขอพี่มาร์คก่อน พี่มาร์ค พี่มาร์คต้องมาแล้วแหละ พี่มาร์คขอร้องให้กันได้ไหมน้องแบม น้องแบมแฟนลูก แฟนลูก แฟนลูก แฟนพี่มาร์คโอ้ยงงไปหมดแล้ว งง ลูกจ๋าเมื่อวานคือลูกแสดงโชว์แบบได้ดีมากแสงสีเสียงชุดเผ้าหน้าผมอะไรคือมันดีปังจึ้งมากแต่ขอพี่มาร์คก่อน มาจ้ะพี่มาร์คต้องมาแล้ว พี่แจ็คเมื่อวานก็วันเกิดพี่แจ็คหนูเพิ่ง happy birthday ไปวันนี้ก็ happy birthday ครั้งหนึ่งแต่เราเจอกันทุกวันเลยนะพี่แจ็คที่เซเว่นหนูไปเซเว่นเพื่อพี่แจ็คทุกวันขอพี่มาร์คก่อนได้ไหมมาพี่มาร์คต้องมาแล้วพี่มาร์คต้องมาแล้วพี่เจบีเราเพิ่งเจอกันในหน้าจอเมื่อวาน แล้วตอนนี้พี่เจบีก็อยู่ในกรมหนูไม่สามารถซื้อบัตรของพี่เจบีได้รอให้พี่เจบีออกจากกรมก่อนขอพี่มาร์คพี่เจบีบอกรอไม่ได้ พี่เจบีขาได้โปรดรับรู้ไว้ว่าหนูก็รักพี่เหมือนเดิมเพราะพี่คือเหนือเมนของหนู แต่ว่าตอนนี้ขอพี่มาร์คก่อนได้ไหมให้กันได้ไหมให้ โอ้พี่เจบีพี่ถ้าพี่เจบีออกมาจากกรมเมื่อไหร่หนูสัญญาเลยว่าหนูจะพยายาม fight ให้ได้บัตร VIP ให้ได้บัตรที่แพงที่สุดเพื่อไปเจอพี่เจน้องแบม โชว์น้องแบมคืนแม่คิดว่า Soft and Sweet ต้องได้100 ล้านวิวแน่ๆแต่ตอนนี้แม่ขอพี่มาร์คก่อนได้ไหมลูกขอพี่มาร์คก่อน ขอพี่มาร์คก่อนรับรอง100 ล้านวิวแน่นอน พี่เจบีออกมาจากกรมเมื่อไหร่เจอหนูแน่มา แต่ตอนนี้ขอพี่มาร์คก่อน ขอพี่มาร์คพี่มาร์คต้องเข้าแล้วพี่มาร์คพี่มาร์คมาหน่อยเถอะพี่มาร์คขามา พี่แจ็คเราเจอกันที่เซเว่นทุกวันไง พี่แจ็คจำได้ไหมขอพี่มาร์คก่อน ขอพี่มาร์คก่อนเถอะพอพี่มาร์คหนูได้เจอนานๆทีคือแบบมันจะไม่ได้เจอกันเนี่ยพี่เจบีหนูสัญญาแล้วไงว่าถ้าออกจากกรมแล้วหนูจะแบบจะไปคอนเสิร์ตพี่เจบีให้ได้เพราะพี่คือเหนือเมนของหนูแต่ขอพี่มาร์คก่อน Youngjae ลูก Youngjae ขอพี่มาร์คก่อนได้ไหม30 มีนาคมนี้ก็คือน้องแบมจะไปออกรายการ GOT7 Youngjae Best Friend ติดตามด้วย แต่ขอพี่ ได้พี่มาร์คแล้ว พี่มาร์ครักหนูแล้ว พี่มาร์ครักหนูแล้ว ยังไงก็ขอบนกับพี่มาร์คอีกรอบนึงนะคะเผื่อเมื่อวานยังไม่ได้ไปถึงพี่มาร์คก็คือ ขอให้พี่มาร์คช่วยดลจิตดลใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ช่วยดลจิตดลใจให้หนูกดบัตร VIP 1 ต่อ 1กับพี่มาร์คได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ก็คือฟิลเตอร์นี้ก็บอกว่าหนูต้องได้แน่นอน VIP ยังไงก็ขอให้พี่มาร์คดลจิตดลใจแล้วก็ช่วยหนูด้วยนะคะพี่มาร์คค่ะ ยังไงหนูรับรองว่าหนูจะแก้บนอาหารหมาทั้งเม็ดทั้งเปียกให้แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะพี่มาร์คค่ะ แล้วก็วันนี้หนูแถมลดน้ำหนักให้อีก 10 โลด้วยค่ะพี่มาร์คค่ะ ขอให้หนูได้บัตร1 ต่อ 1 VIP ด้วยเถิดค่ะพี่มาร์คนะคะ ได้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 แน่นอนได้แน่นอนได้แน่นอนนะคะ